ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
ผลงานเพลงแรกกับคุณนุ่นเนตรชนกครับ
อ่า ครับเดี๋ยวส่งต่อนะครับกับ พี่นุ่นเนตรชนกครับ
อุ้ย เพลงนี้เลยเหรอ
คุ้นๆไหมจ๊ะ เพลงคุ้นๆไหมจ๊ะ
เพลงอะไรวะ
ผู้ใหญ่ก็เคยร้อง
ตั๋วแฟนมาจากไหน
ผิดพลาดขออภัยด้วยนะคะ ไอ้มานั่งเฝ้า จนใจเงาเงาแอบหัก คบไปคักคัก น้องจึงหูจากความจริง ลอยมาจีบฟรีทั้งที่มีแฟนแนบแอบอิง เอาความเนียนความนิ่ง มากลิ้งมากลอกหลอกกัน ซื้อของมา ให้ ข้อความหวานหวานส่งหา เลิกงานแวะมา ได้ยังเอามาแบ่งปัน ไอ้มีแฟนแล้วยังหาเรื่องแซวมาแอวใจกัน มาอยู่กับน้องนานนานบ่สงสารแฟนอายหรือไง ตัวแฟนว่าจังได้ จึงลอยมาได้ทุกวันในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทั้งบ้านจังได้ เอาอายมากล่าวแม่นบอกหรือเอาอย่างน้อบังใจ ถ้าบ่เหลือตอนแฟนนายก็ยอมน้ำอายแน่เด้อ หยุดนอกใจเธอหยิดใจ อย่าเผลอไปต่อ กับน้องให้พอ บอกใจ ว่าแค่เคยเจอ บ่แม่นบ่ฮักแต่หาบ่ได้กับหนุ่มเมียเพลออายฟ้าวกลับบ้านซาเด้อ เดี๋ยวคนทางบ้าน เป็นฟู
กับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า ตั๋วแฟนว่าจั่งได๋ศิลปินรับเชิญในค่ำคืนนี้ครับผม
ตัวแฟนว่าจังได จะลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทั้งบ้านจังได เอาเงินบังหน้าแม่นบอก หรือเอาเหรียญนอบังใจ ถ้าบ่เหลือตอนแฟนนายก็อยากน้องอายแน่เด้อ หยุดนอกใจเธออีกใจ อย่าเผลอไปต่อ กับน้องที่พอ บอกใจว่าแค่เคยเจอบ่แม่นบ่ฮักแต่หาบ่ได้ หนุ่มเหนียวเด้ออายเฝ้ากลับบ้านสาเด้อ เดี๋ยวคนทางบ้านเป็นห่วง
ครั้งแรกบนเวทีโตเกียวมิวสิคครับพี่น้อง
ก็ผิดพลาดตรงไหนก็ ขอประทานอภัยด้วยนะคะ
มา